โรงเรียนวัดโพธินิมิตร คุณครูอาจารย์ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ที่ชมวิดีโออยู่ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ วิดีโอนี้ ทางแคบมากเลย วิดีโอนี้ผมจะเดินไปนี่นะครับคุณผู้ชม ไปถึงนี่แล้วก็เลี้ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วจะไปจบวิดีโอที่ จะไปจบวิดีโอที่ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ คลิปก่อนวิดีโอก่อนผมเดินเข้าไปในนี่นะครับคุณผู้ชม ผมเดินเข้าไปในนี่แล้วไปทะลุนู่นเลยนะครับคลิปก่อนนะครับ แล้วมาคลิปนี้ มีคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่เดินไปถึงนู่น แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปถึงเอ่อ ไปตลาดอ่าไปที่อันนี้เลยไปที่ไปจบวิดีโอที่ ที่สถานีรถรถไฟวงเวียนใหญ่ วันนี้ผมก็มาตามคำขอคำเรียกร้อง ของคุณผู้ชมนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ คอมเมนต์ติชมด้วยนะครับคุณผู้ชม อยากให้ผมไปเดินที่ไหนก็คอมเมนต์มานะถ้าพอ พอที่จะไปให้ได้ผมก็จะมาเดินให้นะครับคุณผู้ชม แถวนี้ถ้าเป็นช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆน่าจะคึกคักนะเนี่ย ดูๆแล้วน่าจะคึกคักน่าจะเป็นเช้าเย็นนะ ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงเดี๋ยวดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีของวันอังคารที่ สามสิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ซอยค่อนข้างที่จะแคบมากเลย รถสวนกันนี่ลำบากเลยครับ อืมก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เดินมาสิบกว่านาที ยังไม่รู้เลยว่า อันนี้ซอย <laughs> ซอยอะไร โอ้ หาชื่อชื่อซอยชื่อหาชื่อซอย ไม่เห็นเลย ไม่มีป้ายชื่อซอยเลย อ๋อ ตากสินซอยสี่ ตากสินสี่ผมเรียกกลางซอย ตากสินสี่นะครับ โอ้แถวนี้ ห้องเช่าเยอะเลยครับคุณผู้ชม มันเข้าทางไหนนะเนี่ย ห้องเช่าเยอะเลย โอ้ บ้านสุขศรีการ เข้าไปซื้อน้ำดีไหม ดีสิ หิวน้ำ หาน้ำเย็นๆกินก่อน เซเว่นสาขาตากสินสี่ครับ หาน้ำเย็นๆกินก่อนนะ อ๋อ โอ้ย คุณผู้ชมครับเย็นมากเลยเหมือนขึ้นสวรรค์เลยครับเดินข้างนอกอยู่ข้างนอกนี่ร้อนมากเลย โอ้โห เย็นสบาย กินน้ำสักขวดก่อนนะ ฮ่า ร้อนร้อน อึ๊บเออ อืม เออเจ็ดบาทด้วยนะ
เอ่อมายองเนสหมด ขอบคุณค่ะ วางได้ค่ะ หนึ่งรายการเจ็ดบาท
ไม่ต้อง
ไม่เอา
ครับ
ขอบคุณค่ะก่อนนะ
ขอบคุณครับผม อ๋อกินน้ำก่อนครับคุณผู้ชม โอ้
ก็อยู่ในหม้อ
โอ้โห ร้อน ไปเดินต่อครับ จบวิดีโอที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ กาแฟ อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมถนนตากสินครับ ถนนตากสิน แต่ว่าผมจะเดินไปทางนี้นะ โอ้ข้างในมีละบะหมี่เยาวราช บะหมี่เยาวราชเชิญด้านในบะหมี่ไข่ทำเอง ไม่ใส่สารกันบูด อ๋อตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้เองเหรอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดู ดู ดูเจ้าของร้านดูน่าจะมีแปดสิบแล้วมั้ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม มาลองนะผมยังไม่ลองนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ โอกาสหน้าเพราะว่า ผมอิ่มอยู่ น่าสนใจ เดี๋ยวมารีวิว แล้วมารีวิวไปลงลงลงอีกช่องผม ผมทำหลักๆอยู่ประมาณสามช่องนะครับคุณผู้คุณผู้ชม ผมจะมีหลายช่องอยู่ช่องอยู่แต่ว่าจะทำหลักๆอยู่ประมาณสามช่อง ผมมีช่องก๋วยเตี๋ยว Channel นะครับคุณผู้ชม ช่องนั้นผมก็จะไปตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเผื่อคุณผู้ชมอยากจะลอง ถ้าชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะช่องนั้น ก๋วยเตี๋ยว Channel ก๋วยเตี๋ยวก็ Channel ก็เป็นภาษาไทยนะครับ จะตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว อีกช่องอีกช่องก็เป็นช่อง คนวาริน Channel คนวารินแล้วก็ Channel Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับช่องนั้นผมก็จะเดินตลาด เดินตลาดเดินรีวิวร้านอาหารนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เผื่อคุณผู้ชมอยาก เข้าไปติดตามไปดูได้ไม่ไม่ไม่ต้องติดตามก็ได้นะครับ ไปดูก็ได้นะเผื่อจะชอบ ผมไม่ได้ทำช่องเดียวผมทำได้หลายช่อง เพราะว่า บางคนก็ชอบไปอย่างหนึ่งบางคนก็ชอบอีกอย่างหนึ่ง ผมไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็จะกินก๋วยเตี๋ยว เจอร้านอาหารก็อยากรีวิวร้านอาหาร แล้วก็อยากมาเดินอยากอยากมาเดินในชุมชนก็อยาก มันเห็นอะไรก็อยากทำมันนั้นนะนะก็เลยเอ้า ทำแยกช่องไปอีกช่องนึงก็ ช่องนั้นผมไม่ค่อยได้ทำหรอกไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกช่องอานนท์ถ่ายวัด ช่องนั้นผมจะไปถ่ายวัดไปติดตามหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านเดินธุดงค์ท่านเดินธุดงค์ผมผมก็จะไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ข้างหน้านี้สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ ทำทำได้หลายช่องทำไปเห็นอะไรก็อยากจะทำ ถ้าเลือกได้ถ้าถ้า มันทำมาแล้วก็จริงๆแล้วก็ทำช่องเดียวก็พอนะถ้าทำหลายช่องมันเหนื่อย แต่ว่ามันได้ทำมันมันทำมาแล้วไงจะทิ้งก็เลย จะทิ้งก็เสียดาย ก็เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อย จะไม่ทำก็ยังเสียดายอยู่ก็ยังมีคุณผู้ชม อยากเห็นอยู่อยากเห็นชุมชน นี่ตรงนี้ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ของจะขายเยอะนะครับคุณผู้ชม วันอาทิตย์ช่วงเช้านี่เยอะมากเลยนะของเยอะมาก ตอนนี้ก็ช่วงเย็นก็จะพอมีหน่อย ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ บ่ายสามสี่สิบนาที สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ตรงนี้เขาขายอะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผมเจอก๋วยเตี๋ยวผมก็จะมาดูไว้ก่อน เผื่อมัน ก๋วยเตี๋ยวนะ เป็นก๋วยเตี๋ยว มาดูไว้ก่อนนะครับ ถ้าหิวหิวผมก็จะกินนะ บางทีมันผ่านหลายร้านอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ว่ามัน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  มันอิ่ม กินไม่ได้ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ผมจะจบวิดีโอที่นี่นะครับเดี๋ยวเดินไปดูถึงไปถึงนู่นเลยนะ บรรยากาศก็เป็นแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับคุณผู้ชม วางของขายกันแบบนี้เลยนะครับ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับคุณผู้ชม สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ที่ไปถึงไปถึงมหาชัยนะครับคุณผู้ชม ฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็น เป็นตลาดวงเวียนใหญ่ ตลาดเงินวิจิตร โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เอาจบคลิปแค่นี้ก่อนก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะนั่งพัก นั่งพักสักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็จะเดินจากวงสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นี่ เดินไปถนนอะไรนะถนนเอ่อ ถนนเทิดไทยนะ ถนนเทิดไทยไปตลาดพลูนู่นนะครับคุณผู้ชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับอ่ะคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ